ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลนิ่มจ๊วดจ๊าดฟาดยาวสาวบ้านดุงอีกแล้วนะคะ ก็อยู่กันที่เดิมเลยนะคะคูโบต้าบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ ทางมาคำชะโนดเด้อ ใครนะคะที่มาเที่ยวคำชะโนดนะคะ อย่าลืมแวะมาดูรถมือหนึ่งมือสองของคูโบต้าบ้านดุงของเรานะคะ ด้านหลังของนิ่มนะคะก็จะเป็น รถแทรกเตอร์คูโบต้าเป็นมือหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นมุมที่ลูกค้านะคะ ก็มาถ่ายรูปแล้วก็มาเลือกจองรถกันนะคะ ดูสิคะ มุมด้านหลังก็คือแบบ อือหือ เหมือนมดแดงเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าอยู่ไกลๆเนี่ยก็คือดูเผินๆก็คือเป็นมดแดงเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเยอะขนาดไหนแล้วค่ะ ลูกค้าขา ค่ะ ก็ ที่นี่นะคะก็มีทั้งรถมือหนึ่งแล้วก็มือสองนะคะ ใครนะคะที่กำลังมองหารถไถคูโบต้านะคะ ก็มาซื้อที่นี่ได้เลยนะคะ มาที่นี่ก็คือว่าไม่ผิดหวังเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ โทรหาแอดไลน์หานิ่มได้เลยนะคะ เบอร์โทรนะคะ เบอร์ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง แปด สี่นะคะ ที่นี่ก็จะมีโปรโมชั่นดีๆ ให้ลูกค้าทุกๆเดือนเลยนะคะ โปรโมชั่นแต่ละเดือนก็จะ ไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะ แต่ว่าเอ่อก็มีทั้งเงินสดเงินผ่อนเนาะ ถ้าใครอยากจะผ่อนก็สามารถผ่อนได้นะคะ ก็แต่ละรุ่นก็จะมีดาวเริ่มต้นไม่เท่ากันนะคะ ใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรหา นิ่มเลยนะคะ หรือว่ากดลิงก์ด้านล่างนะคะ ตามใต้โพสต์ได้เลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ อย่าลืมนะคะ ซื้อรถไถ คิดถึงเซลล์นิ่มจ๊วดจ๊าดได้เลยนะคะ บ๊ายบาย